ปีนไปเลยอุ้ยอุ้ย สะพานแขวน อุ้ย ลื่นล้ม ไปเลยครับน้องสกาย โอ้โหวิ่ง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  โอ้ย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  <laughs> วันนี้น้องสกายก็มาเล่นบ้านบอลนะครับหลังจากที่กลับมาจากโรงเรียนวันแรกนะครับก็เลยพามาเล่นบ้านบอล โอเคโอ้ยกระโดดจับหางจะกระโดดจับหางโอ้ยกระโดดไม่ถึงถึงยังถึงยัง เล่นอะไรเป็นอย่างแรกครับ อ๋อ อย่างแรกเขาก็จะมาหาเครื่องบินก่อนนะ มาหาเครื่องบินไปต่อเล่นสไลเดอร์ใช่ไหมครับ นี่หางมันครับ
มันไม่มีล้อหรอก
มันไม่มีล้อ อ๋อจะหาที่มีล้อใช่ไหม นี่ไง
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นรถตัก
เลยครับ โอ้โอ้ลนลนลน อันนี้รถไฟหรือเปล่า รถไฟหรือเปล่าครับ ตอนนี้น้องกายกำลังหาอุปกรณ์ต่อ ของเล่นอยู่ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยตรงสไลเดอร์กัน พร้อมจะปล่อยแล้วครับ1 2 3ปล่อยมาเลย โอ้โหไปดูเลย นิ้ว ได้อะไรได้เครื่องบินเครื่องบินอีกแล้วเครื่องบินสองลำเลย อันนี้ลองใส่ถุงเท้ากันลื่นมารับรองไม่ลื่น เลย ไปเลย ระวังเพื่อนด้วยนะ โอเค ขึ้นมาแล้วไปเลยปล่อยเครื่องบินลงไปแล้วโอ้โห
ลูกบอลน่ะ
เอาลูกบอลมีหน้ายิ้มด้วย
เอาไปเลย
เอาไปเลย
ยินดี
มันหลงมาจากไหนเนี่ย
อย่าให้ลูกบอลนี้หายนะ
ใช่โอเคครับสกายบอกว่าอย่าให้ลูกบอลนี้หายนะ นำไปเลยครับโอ้ฝ่าลงลูกบอลไปเลย เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว เอ้ย ก้าวขาอย่างยาวๆขึ้นไปเลย ไปเลย ไปทางไหนไปทางไหน มีทางนี้ไหมเรามีทางเลยไปเฮ้ยมีทางอันนี้ด้วยสะพาน สะพานแขวน อุ้ย <laughs> ลื่นล้มมันต้องเหยียบมันต้องเหยียบอันนี้ครับเหยียบอันนี้โอเคโอ้โหเมื่อกี้น้องกายตกครับสะพานแขวนครับเดินไปเลยครับ เดินไปเลยครับโอ้ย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  เดินไปเลยครับ เดี๋ยวเวลาเราเดินเนี่ยเราวางรถก่อนดีไหม <laughs> เดินมาครับเดินสะพานแขวนไปครับ เดินไปเลยครับสะพานแขวน เฮ้ย เอ้ยทรงตัวครับ ฝึกการทรงตัวครับโอ้ เดิน โอ้มันเดินผ่านหญ้าเหมือนกันนั่นเนี่ยถ้าไม่จับเนี่ย โอ้ ไปเลย ไปรถไปเลย ไปเลย
ไปรอเครื่องบิน
จรวดจะเดินทางแล้ว พร้อมหรือยังไปเลยโอ้โหไปอย่างรวดเร็ว อ๋อ แล้วเราจะตามไปบ้างนะครับ โอ้ย ถึงแล้ว
อย่าเล่นนั้นนั้นค่ะ
ไปสิครับ เล่นอะไรเอ่ยมีอะไรอีก มีอะไรเล่นอีกอ๋อปืนใหญ่ใช่ไหม เล่นปืนใหญ่ด้วย
ก็เราก็ดี
กายลูกบอลยักษ์ เออปีน
พ่อปี จับ
วางรถก่อนวางรถก่อนอ่ะปีน
อย่าเล่นนั้นนั้นกัน
ไปสิ พร้อมยังครับ speed อย่างรวดเร็ว1 2 3ไปเลย อึ๊บอึ๊บโอ้โห รอบนี้เก่งมากครับคล่องเลย อ๋อ นักไต่เขาสกายนักไต่เขาขึ้นไปได้ไหมโอ้โหเก่งมากรอบนี้เก่งมากครับ สู้เขาลูกสู้เขาสกายสู้สู้สกายสู้สู้ โอ้โห เก่งมากครับ โอ้ <laughs> เก่งจังเลยอึ๊บ เอาอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งโอ้เก่งจังเลยดีใจกอดพ่อ น้องสกาย ตอนแรกก็ไม่กล้าเล่นนะเพิ่งมากล้าเล่น นะครับพอเล่นได้ก็ชอบใหญ่เลย1 2 3 speed ไปเลยครับจุ๊ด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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ไต่ขึ้นไปครับไต่ขึ้นไปครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นที่เด็กๆต้องฝึกความพยายามนะครับแล้วก็ กล้าที่จะ ลุยกับอุปสรรคนะ มันมีประโยชน์นะครับของเล่นพวกนี้เนี่ย ไม่ใช่เล่นเพื่อความสนุกอย่างเดียวนะครับฝึกให้เขามีความกล้าด้วยนะ ขึ้นไปเลยครับเด็กๆน้องสกายปีนขึ้นไป โอเค โอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบโอ้โหเก่งมากเก่ง1 2 3โอ้โห กอดหน่อย
เมื่อกี้เราตกอบ
กอดหน่อย โอ้ดีใจกอดพ่อ เอา เล่นใหญ่เลยทีนี้เอาโอ้โหเอ้ยเอ้ย ไปใหญ่เลยครับเพื่อนๆน้องกายเล่นใหญ่เลย มันสูงเหมือนกันนะเนี่ย สูงเหมือนกันนะเนี่ย วิ่งขึ้นไปเลยครับ เยี่ยมมากครับ เก่งมากโอ้โหขึ้นได้3 ครั้งแล้ว
ต่อไปเป็นสีขัน
เก่งจังเลย โอ้โหไปเลย โอ้โห กอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อยโอ้โหดีใจกอดทำได้ดีใจพอเด็กๆทำได้เขาก็จะเริ่มรู้สึก มีความดีใจภูมิใจในตัวเองนะเฮ้ยรอบที่4แล้วครับวันนี้ ปีนขึ้นไปเลยครับ โอ้โหเล่นได้เล่นใหญ่เลยครับ วิ่งขึ้นไปครับเก่งมากครับ เก่งมากครับเอาไต่ขึ้นไปอีกครับ โหยอดเขาโอเวอเรสต์ครับ โอ้โห คล่องเลยทีนี้คล่องเลยรู้ละรู้เทคนิคการขึ้นแล้วก็จะขึ้นได้ละทีนี้ โอ้อีกแล้วครับเก่งมากครับ มีอะไรเล่นอีกนะ อันนี้อะไรบ่อสัตว์โอ้โหมีพี่เป็ดเต็มเลย มีพี่เป็ดกาบกาบเต็มเลยมีหมา dog dog ด้วยดูสิ มีอะไรมีแรด ปีนไปเลยอุ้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 ย งงไหม เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสามตั้งหน้า speed ไปเลย เหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบไว้โอเค อ๋อ เก่งมากครับเหยียบเอาไว้ครับ ไปทีละขั้นครับเก่งมากครับ โอ้โห วันนี้ขึ้นได้5 รอบแล้ว มาเลย
อยากให้แม่มาดู แม่ มาดูสิ แม่คะมาดู เล่นไซเดอร์
แม่เห็นแล้วเอาไปโอ้ยลูก <laughs> กลัว ฮะ
มึงออกตัวนี้ได้นะ
ได้เอาไป
นี่อยู่ด้านในเนี่ยเห็นไหม
ไปได้ใช่ไหมเอาไป ลงไปบ้านบอล โอ้โห ลงไปโอ้ย
มาทับหนูสิ
โอ้ย
สบายดี
ไป ยิงปืนใส่นกโอ้ยยิงไม่ถึงครับเอาไหมครับ ยิงไม่ถึงครับ นกยักษ์นกยักษ์ นกยักษ์มันจะมาโจมตีเราแล้วเราต้องต่อสู้ด้วยปืนใหญ่ครับนี่ปืนใหญ่ อัศวินกำลังใส่ลูกบอลยิงนกยิงนกโดนไหมโอ้โหเกือบโดนครับเกือบโดนครับ ไปครับไปหาลูกบอลอีกครับ ไปหาปืนมาครับ อันนี้นะครับเป็นนกยักษ์ที่เด็กๆต้องยิงปืนให้โดนนะครับ ทุกคนก็จะโจมตีนกยักษ์เรามีปืนใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับน้องสกายกำลังเก็บลูกปืนใหญ่อยู่อุ้ย <laughs> เป็นไรหงายหลังระวังครับระวัง อ้าว ดับก่อน
ทำไมอ่ะ
<laughs> ต้องกดไปอีกรอบนึงครับ อ๋อแล้วยิงไปอะไรครับนั่นยิงใส่กันเอง ยิงใส่กันเองทำไมครับนกอยู่นู่นครับ ยิงใส่กันเองทำไมครับ เอาใหม่ครับ
นี่
มีอะไรฮะเฮ้ย มันคืออะไร ท่อนไม้โยก โยก <laughs> โอ้เล่นคนเดียว
พ่อมานั่น
ไอพ่อนั่งด้วยใช่ไหมโอ้มันไม่หักใช่ไหมครับเนี่ย นั่งได้นะขอนั่งด้วยนะครับมุดถ้ำมุดถ้ำ เลยโอ้โหมุดถ้ำครับ โอ้มืดมาก มุดถ้ำมืดมากโอ้ย โอ้ยเราต้องไต่ไปสกาย โอ้ยออกได้ไหมเนี่ย
ต้องทำแบบนี้
ไหนเอาอีกรอบสิเอาอีกรอบสิ เฮ้ย เอ้ย ลองเปลี่ยนเป็นกระโดดสิลองเปลี่ยนเป็นกระโดดเปลี่ยนเป็นกระโดด เปลี่ยนเป็นกระโดดสองขาให้มันดูตรงนี้ อุ้ย <laughs> หัว
ในรถหนูอ่ะ
ไป ว้าหายแล้ว อยู่ตรงนู้น
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวประกอบใหม่เนาะ ไม่เป็นไรเราประกอบใหม่ได้ไปเลย
แล้วคนอื่นได้
ใช่เราก็เล่นอย่างอื่นไปก่อนเนาะนี่ไงของเล่นเต็มเลยเนี่ยเขาก็เล่นกันอยู่ เลยหมุนไปเลย จักรยานหมุนจักรยานหมุนจักรยานหมุนไปเลย จักรยานหมุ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 นครับ โจมตีปิ้วโอ้โหเกือบโดนครับ เอาไหมครับ โดนไหมโอ้โหมันไม่ถึงครับมันไกลไป โอ้โห ไม่โดนครับสัตว์ประหลาดมันยังบินอยู่ครับ โอ้โห ประหลาด นกยักษ์นกยักษ์ สำหรับวันนี้น้องสกายมาเล่นที่บ้านบอลก็สนุกมากๆเลยไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย